สกิมาเซวันนี้ก็ได้อัดพูดครั้งแรกนะ ก็วันนี้จะมาตัดเส้นมิกุจังนั่นเองนะ ก็กล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าแล้ว ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ให้กับทุกคลิปที่ทำมานะฮะ ก็เป็นคนตัดเส้นไม่เก่งมากเลย แต่ว่าเป็นคนชอบวาดรูปมากๆเลยนะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ด้วยความแสงสะท้อน สะท้อนมาก มันไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ ก็อาจจะขยับได้ มือไม่นิ่งอ่ะ มือชอบสั่น นั่นแหละ ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามอื่นๆนะ ที่ติดตามมาล่วงหน้าแล้ว ต้องขอบคุณจริงๆนะ จนมาถึง100กว่าคลิปนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเยอะมากนะ เนาะ แต่บางวันนะคลิปก็อาจจะมารัวๆเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรจะพูดให้กับทุกคนฟังนะ แต่ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ นั่นเลยค่ะ ตามที่คนอื่นเขาชอบพูดกันนะ ก็สำหรับคลิปน้องแมวนะคะ ของซีบิงหรือพี่แป้งนะคะ ก็ใครๆก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ จะให้บอกยังไงดี ก็ทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะ ว่าให้พี่แป้งมาดูคลิปนี้ให้ได้เลยนะคะ น้องแมว EP 2 กับน้องแมว EP 1 ด้วยนะคะ ก็ที่แบบว่า คลิปเรือดำน้ำเมื่อก่อนของพี่แป้งนะคะ ที่ทำของนาซาซิมบ้าบูอาและโจโจ้นะ โจโจ้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะขอใช้สมาธิในการตัดเส้นหน่อย นะฮะ วันนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวไม่นานแม่ก็กลับมานะ ถ้าหากแม่กลับมานะคะ ก็คือต้องหยุดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ไม่เล่นโทรศัพท์แล้ว ก็เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกินข้าวนะฮะ ก็เลยเล่นทำต่อไม่ได้ก็ถ้าหากแม่มาก็อาจจะต้องใช้ EP 2 อีกนะคะ เผื่อนี่อาจจะเป็น EP 1 ได้นะฮะ นี่ดูหน้าน้องสิ อี ก็เป็นครั้งแรกที่เคยวาดมิกุนะฮะ ถ้าอยากให้ถามว่าวาด ในแอปกับในสมุดภาพไหนวาดสวยกว่ากัน เอาจริงๆนะฮะ ว่าในสมุดสวยกว่านะ แต่ก็ไม่รู้สิ เพราะตอนนี้ในแอปนะคะ ก็มีเหมือนกันนะ วาดรูปมาใหม่นะคะตอนนี้ แต่ก็คงไม่มีหน่วยความจำพอนะคะ ที่ จะลงคลิปไปให้ทุกคนดูได้นะ ต้องขออภัยมากๆเลยนะ <laughs> ก็ ถาม ทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้เยอะๆด้วยนะฮะ คอมเมนต์เยอะๆไปเลย อย่ามีคนหน้าเดิมๆอ่ะ ส่วนมากคนที่คอมเมนต์อ่ะมีแต่คนหน้าเดิมๆอ่ะ หน้าเดิมๆอยากให้มีหน้าใหม่บ้างอ่ะ คนดูอาจจะเยอะนะฮะแต่ไม่มีคอมเมนต์เลย นั่นแหละ เปิดมาทีไรบางทีอู้ผู้ติดตามเยอะจังเลยโอ้โหคลิปนี้โอ้โหคนดูเยอะมากเลยคนกดไลค์ก็เยอะแต่ดูโอ้โหคอมเมนต์โอ้โหเลขศูนย์เลย สุดยอดเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยนะ เหงาอ่ะเหงาจริงๆ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะ ว่าไมโครโฟนมันไม่ค่อยดี นั่นแหละ ได้ถึงไหนแล้วอู้หู ก็เดี๋ยวจะขอใช้สมาธิในการตัดแป๊บดึกเด้อ อาจจะไม่ได้พูดกับทุกคน เอาจริงๆก็อยากจะไลฟ์สดทุกวันนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาว่างเลย นั่นแหละ แล้วก็ คลิปอื่นๆที่ทำมานะฮะ ก็ดูแล้วก็คิดด้วยตัวเองนะก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า คือมันไม่หนุกเพราะไม่มีใครบอกว่า อยากให้ทำคลิปอะไรคะอยากให้อันนี้อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอ่ะ มันไม่มีสักคน <laughs> บางคลิปนะคะมันก็จะมีแต่คนเดิมๆนะคะที่มาคุยด้วย มาอันนี้ด้วยนะคะแล้วมันก็หายไปเลย เหมือนแฮกเกอร์อะ <laughs> มันแบบว่า ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ เสียใจ ใจที่สุดเลย <laughs> ก็ถ้าถามนะเอาจริงๆ หนูไม่ใช่พี่นะฮะ อยู่ป.4 เอง ถ้าทุกคนอยากจะถามว่าใครสอนวาดรูปหรอทำไมวาดสวยจัง ก็วาดเองอ่ะ วาดตอนเด็กๆอ่ะ คือแบบว่ายังไงอ่ะ วาด ผู้ชายตัวแบบว่า สี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วก็ยิ้ม แล้วก็มีเข่าออกมาแล้วก็เท้าเนี่ย สวยนะ <laughs> ก็วาดเต็มฝาผนังไปหมดอะจนแม่ด่าจนได้เลย ก็ฝึกมาตั้งแต่อนุบาล2อะไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆมันก็ชอบวาดรูปขึ้นมา มันตกหลุมรัก ครูศิลปะก็ชมนะว่าจะให้ไปแข่งแต่สุดท้ายติดโควิดจบเลย เสียใจแต่ก็ถามว่าวาดอนิเมะวาดรูปอะไรอื่นๆเก่งอีกไหมก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเป็นคนวาดคนไม่เก่งเลย ยังไงอะแบบว่าวาดพวกสิ่งธรรมชาติไม่ค่อยเป็นนะ ก็เคยวาดแหละเบื่อ มันดูไม่ค่อยสวยอะ แต่ถ้าลงสีอะยิ่งหนักเลยถ้าวาดภาพสวยอะอย่างเช่นภาพมิกุเนี่ยแหละ ถ้าหากระบายสีเข้าไปนี่คือจบเลยนะ เลอะเลือน อารมณ์เหมือนไก่เขี้ย ระบายสีไม่เป็นจริงๆนอกจากในแอปอะมันไม่เหมือนแอปอะ บางทีวาดรูปในแอปใช่ไหมมันจะมีปุ่มลูกศรกลับเวลาเราวาดผิดก็จะกดตรงนี้ใช่ไหมแต่เรามาวาดในสมุดอะ ด้วยความที่หลงลืมไงเวลาวาดผิด เฮ้ย <laughs> มัน หลงลืมอะ ก็เสียใจมากเลยตอนนี้ก็หน่วยความจำไม่พอนะคะ ไม่สามารถอัดภาพอะไรมาให้ทุกคนดูได้นะ ก็ถ้าสักวันหนึ่ง หนูว่างนะ จะไลฟ์สด ก็รอคนเข้ามาเยอะๆติดตามกันเยอะๆ นั่นแหละ นี่หนูพูดซ้ำไปกี่รอบแล้วเขาว่าติดตาม ติดตามเยอะๆติดตามนะครับติดตามนะ ก็ถ้าจบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ ว่าจะให้ทำคลิปอะไรคลิปมิกุอะไรไม่ใช่ดิ ให้ทำคลิปสั้นคลิปยาววิดีโอ หรือไลฟ์สดไลฟ์สดนี่ ถ้ามีคนขอไลฟ์สดนะ รอชาติหน้าแหละ แต่ถ้าเป็นพวกวิดีโอหรือวิดีโอสั้นนะถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ายังมีเวลาว่างมาก บางคลิปก็อาจจะยืมเพื่อนบางคลิปก็ทำเองนะฮะ เนี่ยมือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะชอบไปหยิกหยิกหยักหยักหยักอยู่เนี่ย ตัดเส้นเบื่อมาก ก็เห็นเขาแบบว่าถ่ายคลิปตัดเส้นกัน ก็เห็นมันสวย คนกดไลค์เยอะ ผู้ติดตามเยอะ ก็อยากมีคน เดี๋ยวนะ ผู้ติดตามเยอะ มีคอมเมนต์เยอะ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ก็เลย อ๋อ เสียงรถแปลกๆ น่าจะไม่ใช่ พี่ก็อยากให้คนคอมเมนต์ กดไลค์กับคลิปไปเยอะๆ มันอยากอะ แต่ด้วยความที่ทำคลิปไม่เก่งนะ ก็ค่อยๆเรียนรู้อะ ทำคลิปไม่เก่งอะ ใครมันจะติดตาม แต่ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่งเห็นล่าสุดว่า 120 คนนะ ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะ เลิฟเลยแหละ ส่วนคนที่ยังไม่ติดตามนะคะ หรือไม่อยากติดตามทั้งๆที่เห็นคลิปนี้แล้วคะ พูดหลายครั้งว่าให้ติดตามนะคะ จนเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย ที่ใครยังไม่ติดตามก็ขอให้เป็นแฟนตู่นะ เป็นแฟนตู่ชาติหน้า โตขึ้นมา เป็นแฟนตู่ ทางนี้ไม่ได้ว่าเลยนะคะ ไอ้นี่คือขู่เท่านั้นนะ เพื่อไม่ให้ทุกท่านนะ โกรธอะไรเนี่ย ก็แค่ทำให้มันสนุกสนานนะ แต่เวลาคนไลฟ์สดมันก็ต้องว่างจริงๆนะทุกคน ย้ำกี่รอบแล้ว ในเครื่องนี้มีเกมแค่เกม ในเครื่องนี้นะฮะ มีแอปเพียงแค่แอปเดียวเท่านั้นนะคะ แอปวาดรูปนั่นแหละ ที่ลง YouTube ไป ชิโนบุเวิร์ดคานาโอคึงอาชูน อะไรต่างๆนั่นแหละที่ลงไป ก็มีแค่นั้นแหละ เมื่อก่อนก็เคยมีเกมเยอะนะ แต่ว่าด้วยความเหนื่อยความจำไม่พอนะฮะ เครื่องนี้ถึงว่าแหลกมาก เอาจริงๆก็อยากเอา Roblox มาให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าลบไปแล้วด้วยความที่ หน่วยความจำไม่พอ เครื่องแหลกตอนนั้นเกือบพังไปเลย คือหน้าจอมืดเว็บไปเลยอะ พอเข้าแมป วันนั้นก็ร้องไห้ เสียโทรศัพท์พัง ไม่งั้นแม่ตีแน่ สุดท้ายก็รอดขึ้นมา โทรศัพท์นี่มีปัญหาบ่อยมากเลย พยายามรักษานะ <laughs> รักษามันจะพังไหม นั่นแหละ ก็อย่าหาแล้วกันนะว่าคลิปนี้พูดมากนะฮะ ใครๆเขาก็พูดมากกันนะเวลาตัดเส้นเนี่ย ด้วยความที่คนเขาเชี่ยวชาญในเรื่องตัดต่อ เขาก็ทำให้คำพูดมาเร็วขึ้นไง แต่จริงๆเขาพูด นั่นแหละ ไม่รู้อะบรรยายไม่ถูก ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวใกล้เสร็จ ใกล้เสร็จ <laughs> ทุกคนมองเห็นชัดไหมกล้องเบลอร์อ่ะมันชอบเบลอร์อ่ะ มันเบลอเป็นเรื่องผิดปกติอยู่แล้ว มันเบลออะเรา ไม่มีน้ำยาเช็ดอะไรเลย โอเคไหม สวยนะ ย้ำไว้เลยนะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดให้หมดอะ กดให้หมดอะ ที่มันเห็นอะ กดไลค์กับทุกคลิปด้วย ใครไม่กดขอให้เป็นแฟนตู่ ใครไม่กดอะไรทั้งนั้นขอให้เป็นแฟนตู่นั่นแหละขอแค่นั้นแหละ ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาจริงๆก็ยังมีอีกหลายภาพนะคะที่อยากให้ทุกคนดูนะคะ ไม่รู้ว่าแม่จะมาหรือเปล่านั่นแหละ แต่นี่ไม่อยากตัดเส้นอะ เพราะยังไงมันก็เป็นสีขาวอยู่ดีแหละ วู้ โอ้ไม่ ดูตาเธอสิ พระเจ้าอย่าทำอะไรลงไปเนี่ยจอร์ดดิ ก็ถ้ามีเวลาอีกนะคะ ก็ จะพาทุกคนไปดูภาพอื่นด้วย เสร็จแล้ว ตาด้านในอ่ะค่อยระบายสี ไว้ปีผองไปผอง EP 2นะ โอเคนะ เดี๋ยวจะไปดูภาพอื่นกัน นี่คือภาพมิกุนะเป็นภาพล่าสุดที่เพิ่งวาดเมื่อคืนเองนะคะ ส่วนนี้ก็ สิ ส่วนนี้นะก็เป็นเรื่องจาก Friday Night Funkin' ทุกคนทายถูกใช่ไหมว่านี่คือใคร ก็วาดไม่เป็นนะ Crazy Girlfriend นะ แป๊บนึงนะ หาไม่เจอ อยู่ไหน ภาพ อ๋ออันนี้ก็เป็นสวิตช์เกตที่แต่งขึ้นมาเองนะ อ่าฮะ ข้างกลาง ตุ๊กตาหุ่นอันนี้ก็สกายจากเกม Friday Night Funkin' นี่ก็สกายร่างปีศาจ ก็ดูเหมือนจะหมดแล้วนะ หมดยัง อ๋ออันนี้เป็นเพื่อนอ่ะ ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ ใครที่ไม่อยากให้มิกุเสียใจนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้หมดอ่ะ เนี่ยดูหน้ามิกุดิ จะร้องไห้เลยเนี่ย ฮะ <laughs> ก็ติดตามกันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ยาวโอเคเลยแหละ บ๊ายบาย